รถเยอะมาก อืม รถเยอะเลยอะ สองฝั่งร้านค้าเลย เดินไปดูบรรยากาศแผงแผงหน้าวัด
เขาเรียนไปนู่นนะเรียนเรียนตุลา
อืม ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
ห้าร้อยจ้ะ
ล็อกเก็ตในวัดไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่รุ่นนี้ก็ไม่มีแล้วอะ
จ้ะ
เท่าไหร่อะ
เจ็ดร้อยจ้ะ
อ๋อ ล็อกเก็ตสวย เผื่อเพื่อนเห็น หน้าจอ ข้างนอกวัดมีหลากหลายกว่าในวัดเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าในในวัดจะเหลือแค่เป็นบางรุ่น อันนี้เป็นข้อมือเลดเหรอ
ค่ะ
เลดใช่ไหม
หนักสี่บาท
อืมค่ะ อ๋อนี่สวยสวย รุ่นสงน้ำ
เป็นเนื้อเงินค่ะ
อืม รุ่นสงน้ำนี่เท่าไหร่นะคะ
ห้าพันห้าค่ะ
ค่ะ หายากแล้ว อันนี้หลวงพ่อพระครู รุ่นบารมี อ๋อมีปล่อย ทำบุญ ลอตเตอรี่
รูปหล่อสวยเนาะ
อืมเยอะไป
รุ่นสร้างศาลาจ้ะ
อันไหนรุ่นสร้างศาลา อ๋อปีไหนอะ
เท่าไหร่อะคะตัวนี้
ห้าร้อยค่ะ
ปีปีไหนคะ
ปีปีนี้นะคะ
อืม
รุ่นรุ่น
รุ่นไอ้ ที่ครอบ
รุ่นสร้างโรงครัว
ครัว
อ๋ออันอันนี้ปีไหนอะ
ปีนี้เหมือนกันค่ะ
ไหน อ๋อ องค์องค์นี้ที่พี่เก๋ได้ตรงนั้นองค์นี้สวย
นี่เอ่อกรรมการจับไว้
องค์นี้เท่าไหร่อ่ะ
ตรงนี้ปล่อยห้าร้อย
ห้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวมีสีแดงด้วยใช่ไหม
สีแดงมีตัวนี้
เคยเห็นสีแดงอ๋ออันนี้องค์ละ
ตัวนี้ปล่อยสี่ร้อย
นี่ร้อย
แต่สวย
เท่าไหร่นะ
สวย
องค์นี้เท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย ค่ะ
อันนี้ห้าร้อยเนี่ย ตัวนี้สวยมากแล้วก็ใหญ่
อันนี้ห้าร้อยสวยนะ
ไปใส่กรอบแล้วก็ขึ้นมากเลย
อ๋อค่ะ
กันภัย
กันไทย
รุ่นกันกันภัย
รุ่นนี้ป่ะที่เขาดังๆกันอะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
รุ่นกันภัยใช่ไหมอันนั้นปีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีที่แล้วเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ปีนี้แน่
ใช่ จ้ะปีก่อนหน้านี้
จ้ะ
อ่ะอันนี้อันนี้หนึ่งสามองค์ คนละหน้าไง บรรยากาศที่อาคารหลวงพ่อ
พลอยมีอยู่เนี่ย
คนเยอะมาก
เอาไว้เล่นเนี่ยพลอยเมืองเพชรใช่ไหม ไอ้พลอยจันทร์ใช่ไหม อันนี้พลอยอังคาร เอาอะไรจ๊ะ
เอาใบโพพี่ปุ๋ย
จ้าแม่จ๋า ใช่ เหมือนฝรั่งเขาบอกหลวงพ่อเคยบอกว่าฝรั่ง
ไม่ได้ไม่เอากำไรเหรอ
ถือเคสเลขสิบสามไม่ดี
อันไหนที่เป็นสีสีพึ่ง
หลวงพ่อบอกเอาว่าเอาเงินมาให้เก้าล้านกับสิบสามล้านเอาเลขอะไร สิบสาม นั่นไงไม่เอาเลขเก้าเอาเลขมงคลใช่ไหม
มาก
ถูกป่ะ ไม่เกี่ยว ไม่รู้
พึ่ง
หกร้อยบาทขอบคุณครับ
กำไรนี่ใส่ข้างซ้ายข้างขวา
ไม่มีผลเอาที่เราถนัด
เอาสีพึ่งสองสองอัน
ได้หมดใช่ไหมคะ
บรรยากาศรอรับหลวงพ่อ
เข้ากันหมดจ้ะ เข้ากันจ้ะ นี่เห็นไหมนี่เอาเลยโดนหนึ่งวงเชื่อผมไหม ต้องมีแล้วต้องเหมือนกันแล้วเชื่อผมไหม เดี๋ยวไม่เหมือนเดี๋ยวไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวกลับไปบ้านกูซื้อมาเห็นไหมแล้วยังจะมาใช้คำว่าลุงนี้ไม่ได้นะเอาครับเชิญครับ รู้งี้กูซื้อก็ดีแล้วไม่ได้นะซื้อซะเลย
งั้นเปลี่ยนแล้วค่ะยืน
ไหนๆก็มาแล้วจ้าแม่จ๋า สองร้อย รูปภาพสองหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาอันนู้น อันเนาะอันนู้นเนาะ เนี่ย
ยังยังเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวหลวงปู่พักก่อนให้หลวงปู่ได้พัก
อะไรหลวงพ่อ
ใส่แมสด้วยนะมีแมสไหมครับ
มีกำไร
ฮะ มีมีมีเดี๋ยวเขามีให้ตรงนั้นอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำบุญก็ได้นะทำบุญกับหลวงปู่ครับ
อันนี้เบี้ยแก้
วันจันทร์เนี่ย สีอะไรก็ใส่ได้ ผมใส่นะ บางคนใส่แหวนเพชรทำไมไม่ใส่แหวนสีสี
อันนี้สามอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เหมือนใครเอาเงินมาให้อ่ะ
กษัตริย์มหาเฮงสามกษัตริย์
วันจันทร์วันเกิดไม่เอาให้วันจันทร์วันเกิด
สีไหนก็ใหญ่ไม่หลายอย่าง
ดีไหนไหน
เออไม่เป็นไรเนาะเอาสีนั่นน่าจะดี
พอดีเลย หลวงหลวง
เข้าแถวต่อคิวหลวงพ่อเยอะมาก
ไม่เป็นไรนะครับทำหนึ่งร้อยมีวัตถุมงคลให้นะครับนะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ทำหนึ่งร้อยได้รับวัตถุมงคลนะครับ
ทำบุญหลวงปู่ การกีฬาเรื่องวันที่หกตุลาคมนะที่โรงพยาบาลหนองบัว
เออสวย
อันนี้มาใหม่
อันนี้สามร้อย
แบบกลมหมดแล้วเหรอคะ
อันนี้
แบบกลมหมดแล้วเหรอ
อะไรนะ
เป็นกลมมาค่ะเหรียญอะ
นับก็สองพัน
อันอันอันนี้รุ่นรุ่นอะไรนะ
เมื่อวานมายังมีเลย
กลมก็กลมแบบนี้มันไม่มี
อันนี้รุ่นอะไร
วางแล้วนะทั้งวัด
เหรอคะ
ทำไมคะ
รุ่นอะไรนะ
มีเหรอเหรียญกลมเมื่อวานไม่มี
ชื่อรุ่นอะไรนะแต่สวยนะ
เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรุ่นบารมี
เป็นอย่างเงี้ย
เป็นสีเหลืองเหรอสีเหลืองหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะอยากได้
บารมีหลวงพ่อที่เจริญพรล่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สองพันได้ยัง
สองพันมีอันสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยสาม
แต่แต่เมื่อกี้ก่อนเข้าไปอ่ะก็เลยขอดู
อะไรนะ
อันอันนี้องค์เนี้ยสามพัน
ถ้าไม่ถึงกันต่อได้นะครับ
เจริญเจริญพรล่างเนาะ เดี๋ยวขอดูของแท้จะได้ไปเทียบเปรียบเทียบได้เผื่อเจอ เจริญพร อันอันทำไมเนื้อเนื้อคนละเนื้อใช่ไหม
คนละพิมพ์คนละพิมพ์กัน
มีเจริญพรล่างมีมีพิมพ์อะไรบ้างอ่ะ
พิมพ์เต็มองค์ก็ครึ่งองค์ไง
ฮะ
อันนี้เต็มองค์
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ อันนี้เต็มองค์
สามเนื้อ
อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ
อันนี้
เนื้อทองทิพย์ป่ะ
เนื้ออะไรที่เขานิยมมาลง
เนื้อเงินแล้วนิยม
แต่ชอบองค์เนี้ยองค์
ก็ชอบแล้วแต่ถ้าเนื้อเงินมันก็ไปสูงราคาสู้เขาไม่ไหวหลายบาท
ไม่มีใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
อันนี้เนื้ออะไร
นี่สงสัยจะเป็นชนวน
ฮะ
สงสัยจะเป็นชนวน
เนี่ย
อันนี้มันเนื้อทองแดงหรือเปล่า
อันนั้นน่ะ
อันนี้ทองเหลืองทองแดงอ่ะ
องค์องค์นี้ใครสร้างนะ
ของ
ของของสุพรรณเหรอ
เมื่อวานเนี่ยที่เขาออก ไปรษณีย์
อ๋อเมื่อวานที่เขามาปลุกเสกกันเหรอ
ที่วัดแตกอ่ะ
เมื่อวานพี่สาวมาแต่ไม่ได้มา
องค์ละสองร้อยได้คนละองค์
แซงคิวเขาก็ไปเหยียบตีนเขาด้วยอย่างนั้นนะ
โอ้คนมันมาก